สวัสดีค่ะ วันนี้วรพัฒน์สอนสะสิโรโสพลค่ะ พาทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวชมท่ามกลางทุ่งนาเลยค่ะ อยู่กับพี่ตั๋งเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตำบลดงละครค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เรามาทักทายแขกรับเชิญก่อน สวัสดีค่ะพี่ตั๋ง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ตั๋งแนะพี่ตั๋งแนะนำตัวอีกครั้งนึงค่ะ ชื่อชื่ออะไรคะพี่ ชื่อ
พี่ตั๋งครับ
พี่ตั๋งดีกว่าเนาะพี่ตั๋งขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่แล้วนะคะ พี่ตั๋งขาก่อน
เอ้หกสิบสี่หกสิบสี่
หกสิบสี่ <laughs> ลืมไปสิบปีนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลย เห็นบอกว่าที่นี่เป็นโรงละครด้วยเหรอคะพี่ตั๋ง
ครับ ครับ
มีชื่อเสียงด้วยนะคะ เป็นที่รู้จักนะคะ
เป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่านะคะ อยู่จังหวัดนครนายก
ครับ
พี่ตั๋งคะ ก่อนที่จะเริ่มทานผลิตภัณฑ์ G Arvee กล่องนี้ พี่ตั๋งมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
เป็นสะเก็ดเงินครับ
เป็นสะเก็ดเงิน เป็น เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี โทษนะคะ เป็นบริเวณไหนของร่างกายบ้าง
เป็นทั้งตัวเลยครับ
เป็นทั้งตัวเลย ที่หน้าก็เป็นเหรอคะ
ไม่เป็นเป็นที่หัว เว้นแต่ที่หน้าอย่างเดียวนอกนั้นเป็นหมด
โอ้ ทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นเฉพาะใบหน้า เป็นมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ ครับ
ช่วงเวลาสิบปีนี้ค่ะ พี่ตั๋งได้ไปรักษาที่ไหนบ้างยังไงบ้างคะพี่
รักษามาหลายที่ครับ
หลายที่ ทุกหมอ
ครับ ทั่วละ
ทั่วประเทศไทยแล้ว
จังหวัดไหนว่าดีก็ไปหมดละ
ไปมาหมดแล้ว
ครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะพี่ ตอนที่รักษาอยู่
ก็ทุเลาบ้างแค่นั้นเอง
แค่ทุเลา
ครับ
แล้วมาเจอกับ G Arvee นานหรือยังคะพี่
ก็สองสามเดือนเนี่ย
สองสามเดือน อาจารย์ราชศักดิ์แนะนำ
ใช่ครับ
นะคะ พี่ตั๋งคะหลังจากที่ทาน G Arvee กล่องนี้แล้วเนี่ย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง พี่ตั๋งเล่าให้สอนแล้วก็ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ก็ดีอะร่อนหมด
ร่อนหมดเลย
ครับ ผิวขาวขึ้น
ผิวขาวขึ้น
ครับ
มันเริ่มร่อนจากส่วนไหนก่อน จำได้ไหมคะ
มันจะมันจะร่อนพร้อมๆกันหมดนะหลุด
พร้อมๆกันเลย ตั้งแต่หัว
หลุด อ่าหลุดไปหมดหลุดไป
ท้ายทอยหลังแขนขาเท้า
ครับ
พร้อมๆกันเลย
ครับ
ประมาณกี่วัน พอจะจำได้ไหมคะว่าที่มันร่อนออก
ก็กินสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มร่อนหลุดหลุดหลุดไปเรื่อยอ่ะ
แค่เจ็ดวันเอง
หลุด ครับ
ร่อนออกเป็นแผ่นๆเลยเหรอคะพี่
ครับขาวไปหมดละ
โอ้ พี่ตั๋งกิน G Arvee วันละกี่เม็ดคะพี่
ครั้งแรกก็กินแบบที่อาจารย์บอกอะสองเม็ด
เช้า
เช้าสอง
แล้วก็สองเม็ดก่อนนอนก็แปลว่าวันละสี่เม็ด
ครับ ครับ
นะคะ แค่เจ็ดวัน
ครับ
มันล่อนออกทั้งตัวเลย
ครับครับร่อนหมดแล้ว
แล้วพอล่อนออกเสร็จหมดปุ๊บเนี่ย มันใช้เวลาอีกกี่วันมันถึงจะสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เรา
มันก็ค่อยดีมาเรื่อยๆอะแบบ
อืม ค่ะ
มันหลุดไปแล้วตอนนี้มันก็จะเรียบ
ค่อยๆเรียบขึ้นเรียบขึ้น เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้พี่ตั๋งโชว์หน่อยนะคะ
ครับ
ว่าที่เราเคยเป็นสะเก็ดเงินมาสิบกว่าปีเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยผิวแทบจะเป็นผิวปกติเลย
ครับ
นะคะ เรียบนะคะ เป็นปกติเลยนะคะ
ครับ
พี่ตั๋งคะ แล้วนอกจากสะเก็ดเงินเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
แล้วก็ความดันด้วย
ใช่ฮะ
เป็นเยอะขนาดไหนคะพี่
เบาหวานก็เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น ความดันเยอะไหมคะ
ความดันก็ร้อยฝ่า
ร้อยกว่านะคะ ตอนนี้หลังจากทาน G Arvee ทั้งสองโรคนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลดไอ้ความดันตอนนี้ก็เหลือร้อยสามสิบร้อยบางทีก็ร้อยสี่สิบ
ก็คือแทบจะเป็นปกติ
ครับ
เบาหวานก็นิดหน่อย
ครับ
นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหมด
ร้อยสิบร้อยยี่สิบเบาหวาน
ค่ะ พี่ตั๋งคะ แล้วหลังจากที่สะเก็ดเงิน สะเก็ดเงินของเราเนี่ยเป็นปกติ เบาหวานปกติ ความดันปกติ ทำให้ร่างกายของเรากลับมาทำงานได้เหมือนคน เหมือน เหมือนเดิมตอนเป็นหนุ่มๆไหมคะพี่
ก็ทำได้ก็มีเหนื่อยบ้างเล็กน้อยก็
อ๋อ
ก็ทำนะ
ก็ทำงานได้ตามสบาย เห็นบอกว่าทำนาเยอะด้วย
ครับก็
ทำนากี่ไร่คะพี่
ห้าสิบสี่ไร่
ห้าสิบสี่ไร่อายุเท่าไหร่นะคะพี่
ครับ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ ทำนาห้าสิบสี่ไร่ <laughs> จำได้ง่ายเลยนะคะ แล้วตอนนี้สอนมีความสุขใจแล้วก็สบายใจมากนะคะ คิดถึงบ้านเกิดนะคะ อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีนะคะ มองซ้ายมองขวารอบตัวมีแต่ทุ่งนานะคะ เขียว
ครับ
อากาศก็บริสุทธิ์ มีเสียงจิ้งหรีดนะคะ <laughs> มีเสียงนกให้เราฟังด้วยนะคะ มีความสุขมากนะคะ พี่ตั๋งคะ ช่วงสุดท้าย พี่ตั๋งฝากผลิตภัณฑ์ G Arvee นะคะให้กับคนที่มีปัญหาสุขภาพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงิน จะเป็นมากี่ปีก็แล้วแต่รักษามาไม่รู้จะสักกี่ที่
ครับ
ที่ยังทุกข์ทรมานอยู่
ครับ
ฝากให้เขาได้รู้จักกับ G Arvee หน่อยค่ะพี่
ครับก็แนะนำไปเรื่อยอะก็
แนะนำไปเรื่อยเลย
ครับ
อ่ะงั้นฝากกับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ พูดอะไรก็ได้พี่ตั๋ง
ก็ท่านที่เป็นโรคต่างๆอะไรทุกๆโรคอ่ะ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผมได้
อ่า ปรึกษาพี่ตั๋งได้นะคะ อยู่ที่ตำบลดงละครนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
ครับ
พี่ตั๋งคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนึงค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะนี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์จริงจากพี่ตังนะคะชาวจังหวัดนครนายกขอให้ทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็แล้วก็รับฟังเสมอนะคะวรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลแล้วก็พี่ตังต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะโอกาสหน้าจะกลับมาเยี่ยมพี่ตังใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ